ค่ะสวัสดีนะคะ สวัสดีนักเรียนทุกคน พบกันกับคุณครูผกาวรรณในรายวิชาประวัติศาสตร์ไทยหนึ่งชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่นะคะสำหรับรายวิชาประวัติศาสตร์ไทยหนึ่งเนี่ยประกอบไปด้วยหน่วยการรู้ทั้งหมดสี่หน่วยด้วยกัน มีหน่วยอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลย ปิ๊ง ค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูกันที่หน่วยที่หนึ่งนะคะ หน่วยที่หนึ่งเวลาและยุคสมัยทางประวัติศาสตร์นะ มีเรื่องอะไรกันบ้างนะคะ เรื่องที่หนึ่งการนับเวลาแบบไทย สองศักราชและการเทียบศักราช สามทศวรรษศตวรรษและสหัสวรรษนะคะ และเรื่องสุดท้ายการแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ ค่ะ และสำหรับในวันนี้นะคะ เราจะมาทำความเข้าใจแล้วก็ศึกษาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันในหัวข้อเรื่อง นะหนึ่งการนับเวลาแบบไทยอ่าการนับเวลาแบบไทยเนี่ยถือว่าเป็นวิธีการที่คนไทยสมัยก่อนเนาะเราใช้กันมาตั้งแต่สมัยก่อนนะคะ เพราะในช่วงสมัยก่อนเนี่ยไม่มีปฏิทินใช้ไม่มีนาฬิกาใช้เราจะต้องอาศัยการนับเวลากันยังไงนะคะ แบ่งเวลากันยังไงมาดูกันเลยแบบที่หนึ่งนะคะ การนับเวลาในรอบวันนะคะ การนับยามกลางคืน การนับเดือนขึ้นแรม วันเดือนขึ้นแรมต่างๆเนาะและก็การนับปีนักษัตรนะคะ อ่ะโอเคค่ะ เรามาดูกันที่แบบที่หนึ่งนะคะ แบบที่หนึ่งการนับเวลาในรอบวัน โอเค มาดูกันแบบที่หนึ่งนะคะ การนับเวลาในรอบวัน ครูเชื่อว่าทุกคนเนี่ยคงเคยได้ยินคำว่าโมงทุ่มตีย่ำยามใช่ไหมคะอ่าเวลาที่เราพูดถึงเวลา เช่น นัดกันกี่โมงดี หรือเธอนอนกี่ทุ่ม ตื่นที่ไหนนะคะคำพวกนี้มีความเป็นมายังไงเนาะอ่าก็คือในสมัยก่อนเนี่ยเรายังไม่มีนาฬิกาใช้ใช่ไหมคะ ดังนั้นทุกคนเนี่ยในสมัยก่อนก็เลยคิดว่าอ่าต้องคิดวิธีการที่จะทำยังไงให้คนในชุมชนเนี่ยหรือในประเทศหรือในหมู่บ้านรู้เวลาเหมือนกันนะคะเขาก็เลยมีระบบการบอกเวลานะจากที่สำคัญ เช่น อะไรบ้างที่เป็นสถานที่สำคัญ เช่น วัด โรงเรียน บ้านผู้นำ อะไรประมาณนี้นะคะเพื่อเป็นศูนย์กลางในการบอกเวลาเนาะ ซึ่งวิธีการบอกเวลาก็ง่ายๆเลยนะคะ คือหาอุปกรณ์หรือว่าสิ่งต่างๆเนี่ยมาตีหรือว่ามาเคาะนะคะเพื่อบอกเวลานะคะ แต่เนื่องจากวันหนึ่งเนี่ยมียี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ไหมคะหากจะเคาะเป็นเสียงเดียวกันทั้งหมดเลยยี่สิบสี่ชั่วโมง ชาวบ้านก็อาจจะงงๆเอ้ยหรือสับสนก็ได้ว่าเนี่ยมันเวลาเท่าไหร่หรือว่าเวลาอะไรแล้วนะคะ ดังนั้นเขาก็เลยมีการจัดระบบการตีขึ้นอ่ะเอายังไง มีการเปลี่ยนนะคะ การเคาะหรือการตี มงมง ตุ่มตุ่ม หรือเม่งเม่งนะคะอ่าหรือมีการเปลี่ยนอุปกรณ์การตีนะคะ เพื่อให้เสียงเปลี่ยนนะในแต่ละช่วงเวลานั่นเองนะคะ แล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเพื่อให้สอดคล้องกับพฤติกรรมของคนสมัยก่อนด้วยนะคะ อ่ะเอาละค่ะนักเรียน คนในสมัยโบราณนะคะ มักจะเริ่มต้นวันใหม่ หรือว่าเริ่มต้นใช้ชีวิตวันใหม่เนี่ยเมื่อพระอาทิตย์ขึ้นใช่ไหมคะ เขาไม่ได้เริ่มนับ วันใหม่หรือว่าเริ่มต้นใช้ชีวิตดำเนินชีวิตเมื่อเวลาตีหนึ่งนะนะคะ เวลาตีหนึ่งตามระบบนาฬิกาไม่ใช่นะคะ ก็ จะมีการบอกเวลาในช่วงเช้านะคะ หรือว่าช่วงเริ่มต้นวันใหม่เนี่ยพระอาทิตย์ขึ้นก็คือช่วงเจ็ดนาฬิกานะคะ จะมีการใช้เสียงฆ้องค่ะนักเรียน จะมีการตีฆ้อง โดยเสียงฆ้องเนี่ยจะดังยังไงคะ ดังมงมงมงใช่ไหมคะ เออ นะคะ เสียงมงก็คือโมงนั่นเองนะคะ จะมีการเริ่มต้นนับที่โมงเช้าหรือว่า เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น นะคะ ก็มีการตีหนึ่งครั้ง มงมงตีสองครั้งก็เป็นเวลาสองโมงเช้านะคะตีสามครั้งก็สามโมงเช้าถึงห้าโมงเช้านั่นเองนะคะห้าโมงเช้าก็ห้าครั้ง พอเวลาเที่ยงเนี่ยก็จะมีการรัวกลองย่ำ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 นะคะอ่ะเป็นการตีแบบรัวๆเพื่อบอกเวลาว่าเออเน้นย้ำว่าเปลี่ยนช่วงเวลาแล้วนะนะคะต่อมาเมื่อพ้นเที่ยงวันนะคะพ้นเที่ยงวันไปเป็นบ่ายแล้วนะคะเป็นช่วงเวลาบ่ายแล้วเขาก็จะเริ่มมีการนับหนึ่งใหม่นะคะโดยตีฆ้องเหมือนเดิมค่ะแต่ว่าตีเป็น อ่าหนึ่งครั้งนะคะ อ่าหนึ่งโมงเนี่ยก็คือบ่ายโมง โมงโมงสองครั้งก็คือบ่ายสองนะคะอ่าแล้วก็ตีไปเรื่อยๆจนถึงบ่ายห้าโมงนะคะ อ่ะ ต่อมานะคะหลังจากหกโมงเย็นเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนนะคะอุปกรณ์ที่ใช้ตีเลิกแล้วเลิกแล้วไม่ใช้ฆ้องแล้วนะคะเปลี่ยนมาเป็นตีกลองแทนเนาะเคยได้ยินเสียงกลองไหมลูกกลองดังไงคะตุ้มตุ้มตุ้มใช่ไหมคะการเสียงตุ้มเนี่ยก็คือทุ่มนะคะดังนั้นพอตีกลองหนึ่งครั้งก็คือเวลา ตุ้มหนึ่งทุ่มนั่นเองนะคะตุ้มตุ้มสองทุ่มตุ้มตุ้มตุ้มสามทุ่มเรื่อยไปจนถึงห้าทุ่มนะคะ ไปเรื่อยๆจนกระทั่งผ่านเที่ยงคืนไปนะคะถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ทุกคนเนี่ยเข้านอนแล้วหลับสนิทแล้วนะคะก็ไม่อยากจะใช้เสียงกลองเนี่ยตีเพราะว่าเสียงกลองเนี่ยค่อนข้างจะดังนะคะเดี๋ยวจะไปรบกวนคนที่เขานอนหลับนั่นเองนะคะก็เลยเปลี่ยนไปใช้อุปกรณ์อื่นที่อาจจะมีเสียงเบากว่ากลองนะคะ อ่ะ ก็พอเริ่มมีการตีนะคะหนึ่งครั้ง เม่งอ่ะอาจจะดังเสียงเม่งนะคะก็บอกเวลาตีหนึ่งเม่งเม่งนะคะเป็นเวลาตีสองนะคะตีสองครั้งคือตีสองเรื่อยไปจนถึงตีห้าค่ะนักเรียนนะคะจนถึงตีห้าพอเวลาหกโมงเช้าหรือว่าคนในสมัยโบราณเนี่ยเขามักจะเรียกว่าย่ำรุ่งใช่ไหมคะก็จะเป็นเวลาของการที่ต้องรัวกลองนักเรียนนะคะจะมีการตีกลองเป็นจังหวะรัวๆเพื่อบอกเวลานะคะ ของการผลัดเปลี่ยนช่วงเวลาใหม่นะคะก็จะมีการย่ำกลอง นะเขาก็เลยเรียกว่าย่ำรุ่งนั่นเองเนาะะมีทั้งย่ำย่ำรุ่ง เที่ยงวันย่ำค่ำหรือเที่ยงคืนนะคะก็จะมีการย่ำกลองนะคะเพื่อบ่งบอกการผลัดเปลี่ยนช่วงเวลาเนาะ อ่ะสำหรับเที่ยงคืนเนี่ยเราอาจจะเห็นคนในสมัยก่อนเนี่ยเขาเรียกว่าสองยามหรือยามสองนะคะอันนี้อาจจะมีความเป็นมาในเรื่องของการเรียกตามการผลัดเปลี่ยนการเข้าเวรยามนะคะเป็น ช่วงเวลายามสองนั่นเองเนาะ ค่ะต่อมานะคะการนับเวลาแบบไทยแบบที่สองนั่นก็คือการนับยามกลางคืนค่ะ ซึ่งการนับยามยามกลางคืนเนี่ยจะเป็นการนับเวลาที่มาจากการเปลี่ยนเวรยามรักษาการหรือว่าทหารรักษาการนะคะในทุกๆสามชั่วโมงนั่นเองเนาะเช่นยามที่หนึ่งเนี่ยจะเริ่มมีการเข้าเวรยามตั้งแต่เวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ นหรือว่าหกโมงเย็นนะคะแล้วก็มีการผลัดเปลี่ยนเวรยามแรกคือเวลา ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นหรือว่าสามทุ่มนั่นเองนะคะอ่ะแล้วก็ยามที่สองก็เข้าต่อนะคะแล้วก็มีการเปลี่ยนผลัดเวรยามที่สองคือเวลา ยี่สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ นอย่างที่เขาเรียกว่าสองยามหรือยามสองเมื่อสไลด์ที่แล้วนั่นเองเนาะ ต่อมาค่ะยามที่สามก็เข้าต่อแล้วก็มีการเปลี่ยนผลัดเวรยามที่สามคือเวลา สามจุดศูนย์ศูนย์ นนะคะจนกระทั่งยามที่สี่ค่ะนักเรียนตรงกับเวลา หกจุดศูนย์ศูนย์ นอันนี้ก็เป็นเวลายามรุ่งแล้วนะคะเช้าแล้วนั่นเองเนาะและนี่คือการนับเวลาแบบไทยนะคะในรูปแบบของการนับยามกลางคืนนั่นเองนะคะ เอาละค่ะต่อมานักเรียนการนับเวลาแบบที่สามนะคะการบอกวันเดือนขึ้นแรมฟังจากชื่อแล้วนะคะขึ้นแรมเนี่ยน่าจะอิงจากอะไรลูกอ่าอิงจากดวงจันทร์นะคะหรือว่าจันทรคตินั่นเองเนาะ โดยมีการใช้เครื่องหมายนะคะขั้นระหว่างวันเดือนแล้วก็ข้างขึ้นข้างแรมนะคะเครื่องหมายตัวนี้มีชื่อว่าเครื่องหมายอังขั้นเดียวค่ะ อังขั้นเดียวนะคะทุกคน เอาล่ะทีนี้ครูจะมาสอนวิธีการอ่านนะคะวันแบบนี้นะวันแบบนี้เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคงเคยเห็นใช่ไหมลูกนะคะไม่ว่าจะเป็นในข้อสอบบ้างหรือว่าในหนังสือตำราต่างๆที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์นะคะดังนั้นเนี่ยเราจึงควรที่จะทำความเข้าใจเพื่อที่จะอ่านได้ถูกต้องเนาะ อ่ะโอเคมาเริ่มกันเลยนะคะเรามาดูตัวอย่างนี้นะคะอ่ะตัวอย่างวิธีการอ่านเนาะ วิธีการอ่านคือเราจะอ่านจากตัวเลขที่อยู่ข้างหน้าเครื่องหมายเนี่ยเครื่องหมายอังขั้นเดียวนะคะอ่านตัวเลขที่อยู่ข้างหน้าเครื่องหมายอังขั้นเดียวก่อนจากนั้นก็อ่านตัวเลขที่อยู่ข้างหลังนะคะข้างหลังอังขั้นเดียวเนาะและสุดท้ายก็จะอ่านตัวเลขที่อยู่ข้างบนตรงนี้นะคะหรือข้างล่างตามลำดับเนาะอาจจะเห็นได้ว่าตัวอย่างเนี่ยมีตัวเลขที่อยู่ข้างบนใช่ไหมคะนั่นคือข้างขึ้น แต่ถ้าเกิดตัวเลขเนี้ยมาอยู่ข้างล่างนะคะก็จะกลายเป็นข้างแรมนะคะตัวเลขสามถ้ามาอยู่ข้างล่างก็จะเป็นข้างแรมนั่นเองเนาะ ค่ะโอเคตัวอย่างนี้นะคะอ่านว่า วันจันทร์นะคะเดือนเจ็ด อ่ะอยู่ข้างบนใช่ไหมลูกขึ้นสามค่ำนะคะอ่าตัวอย่างนี้ก็อ่านวันว่าวันจันทร์เดือนเจ็ดขึ้นสามค่ำนั่นเองเอ้าครูอ่านยังไงเนี่ยเป็นวันจันทร์เป็นเดือนเจ็ดเอาละเรามาดูรายละเอียดกันเลยค่ะ ฟิง โอเคค่ะมาดูรายละเอียดการอ่านนะคะ อ่ะตัวเลขที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยนะคะตัวเลขที่อยู่ข้างหน้าเครื่องหมายอังขั้นเดียวหมายถึงวันในหนึ่งสัปดาห์นะคะซึ่งหนึ่งสัปดาห์มีทั้งหมดกี่วันลูกหนึ่งสัปดาห์มีทั้งหมดเจ็ดวันนั่นเองนะคะโดยให้หนึ่งเนี่ยแทนวันอาทิตย์สองแทนวันจันทร์แล้วก็เรื่อยไปเรื่อยๆนะคะจนถึงเจ็ดแทนวันเสาร์ดังนั้นนะคะตัวเลขที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยจะมีทั้งหมดแค่เลขหนึ่งถึงเลขเจ็ดเท่านั้นใช่ไหมคะอ่ะเอามาดูตัวเลขที่อยู่ข้างหลังกันบ้างนะคะตัวเลขที่อยู่ข้างหลัง หมายถึงเดือนค่ะแต่ว่าไม่ใช่เดือนแบบปกตินะคะเป็นการนับเดือนแบบจันทรคติค่ะลูกการนับเดือนแบบจันทรคตินะคะคือยึดอะไรเป็นหลักคะยึดดวงจันทร์เป็นหลักนั่นเองนะคะทีนี้การนับเดือนแบบจันทรคติเนี่ย เดือนที่หนึ่งกับเดือนที่สองนะคะจะอ่านไม่เหมือนเพื่อนโดยเดือนที่หนึ่งเนี่ยจะเรียกว่าเดือนอะไรคะเดือนอ้ายนะคะแล้วก็มีการเรียกเดือนที่สองว่าเดือนยี่ นะคะ นอกนั้นเนี่ยนับปกติหมดเลยตั้งแต่เดือนที่สาม สี่ ห้าไปจนถึงเดือนสิบสองนั่นเองนะคะ ดังนั้นตัวเลขที่อยู่ข้างหลังตรงนี้นะคะหลังเครื่องหมายอังขั้นเดียวจะมีแค่เลขหนึ่งถึงเลขสิบสองเท่านั้นนะ อ่ะเอาละมาดูตัวเลขที่อยู่ข้างบนแล้วก็ข้างล่างเครื่องหมายอังขั้นเดียวกันบ้างนะคะ ตัวเลขที่อยู่ข้างบนและข้างล่างนะ ก็บอกไว้ก่อนเลยว่าถ้าเกิดมีตัวเลขที่อยู่ข้างบนจะไม่มีตัวเลขที่อยู่ข้างล่างนะคะแต่ถ้าเกิดมีตัวเลขที่อยู่ข้างล่างจะไม่มีตัวเลขที่อยู่ข้างบนนะเพราะอะไรเพราะว่ามันคือข้างขึ้นและข้างแรมนั่นเองนะคะตัวเลขข้างบน นะคะตัวนี้เนาะ ตัวเลขข้างบนเนี่ยก็คือข้างขึ้นนะคะมีตั้งแต่เลขหนึ่งจนถึงเลขสิบห้านะคะหรือว่า ขึ้นหนึ่งค่ำจนถึงสิบห้าค่ำนั่นเองนะคะอ่าแล้วก็ตัวเลขที่อยู่ข้างล่างนะคะ ก็คือข้างแรมนะก็จะมีตั้งแต่ตัวเลขหนึ่งจนถึงสิบห้าเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าแรมหนึ่งค่ำจนถึงแรมสิบห้าค่ำนั่นเองนะคะ อ่าเอาละค่ะเราลองมาทำกันเลยดีกว่าเนาะสมมติว่านักเรียนไม่เห็น เฉลยที่อยู่ข้างหลังนะคะไม่เห็นคำอ่านที่อยู่ข้างหลังตรงนี้นะคะเดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันเนาะ ตัวอย่างแรกนะคะตัวอย่างแรกตรงนี้นะ อ่ะหมายเลขสี่หมายเลขสี่คือวันอะไรลูก หนึ่งวันอาทิตย์สองวันจันทร์สามวันอังคารสี่วันพุธนะคะดังนั้นตรงนี้ก็คือวันพุธ อ่า เอาละค่ะตรงนี้ก็คือวันพุธนะคะ แล้วก็อ่านอะไรต่อวิธีการอ่านก็คืออ่านตัวเลขที่อยู่ข้างหน้าแล้วก็มาอ่านตัวเลขที่อยู่ข้างหลังนะคะและสุดท้ายก็จะไปอ่านตัวเลขที่อยู่ข้างล่างหรือข้างบนอ่านขั้นเดียวเนาะวันพุธนะคะเดือนอะไรคะตัวเลขที่อยู่ข้างหลังตัวเลขที่อยู่ข้างหลังก็คือเดือนนะคะเดือนหนึ่งอ่านว่าเดือนอ้ายนั่นเองนะคะเดือนอ้าย อ่ะตัวเลขนี้อยู่ข้างบนนะคะเราก็เลยต้องอ่านว่า ขึ้นหรือลงลูกเอ้ยขึ้นหรือแรมลูกขึ้นหกค่ำนั่นเองนะคะขึ้นหกค่ำ ดังนั้น นะคะ ตัวอย่างตรงนี้อ่านว่าวันพุธเดือนอ้ายขึ้นหกค่ำเนาะ ต่อมาค่ะเรามาดูตัวอย่างที่สองนะคะตัวอย่างที่สองตัวข้างหน้าคือวันใช่ไหมคะ วันที่เจ็ดก็คือวันเสาร์ วันเสาร์อ่ะเดือนอะไรคะเดือนบอกแล้วว่าเดือนที่สองอ่านว่ายี่ใช่ไหมลูกเนาะถ้าตรงนี้เป็นอ่าเลขสามก็จะอ่านว่าเดือนอะไรคะ อ่านว่าเดือนสามธรรมดาเนี่ยแหละสามไปจนถึงสิบสองเนาะ อ่ะต่อมา ตัวเลขไม่ได้อยู่ข้างบนแล้วนะคะตัวเลขอยู่ข้างล่างเครื่องหมายอังขั้นเดี่ยวนั่นคือแรมใช่ไหมคะแรมแปดค่ำนั่นเองเนาะดังนั้นตัวเลขชุดนี้นะคะอ่านว่าวันเสาร์เดือนยี่แรมแปดค่ำ โอเค เชื่อว่าทุกคนเนี่ยอ่านได้แล้วนะคะแล้วก็เข้าใจสามารถนำไปทำแบบทดสอบเนาะแล้วก็อย่าลืมนะคะแบบทดสอบแฟนพันธุ์แท้ของเรานะคะเตรียมตัวทบทวนเนื้อหาให้ดีด้วยเนาะ อ่ะเอาละค่ะครบหรือยังลูกเดี๋ยวเรามาดูการนับ เวลาแบบไทยอีกแบบหนึ่งก็คือการนับปีนักษัตรนะคะ ค่ะสำหรับการนับปีนักษัตรนะคะหรือว่าการนับวันเดือนปีเกิดเนี่ยตามระบบจันทรคตินะคะโดยนับปี นักษัตรหนึ่งรอบนะคะจะมีสิบสองปีซึ่งมีชื่อเรียกแล้วก็มีการกำหนดสัตว์ประจำปีด้วยเช่น ปีที่หนึ่งนะคะชวดก็คือปีหนูฉลูวัวขานเสือเถาะกระต่ายห้ามะโรงนะคะมะโรงหรือว่างูใหญ่นะคะ มะเสง งูเล็กมะเมีย ม้ามะแม่แพะวอกลิงละกาไก่จอสุนัขแล้วก็ปีที่สองนะคะกุนหมูนะคะนี่ก็คือรอบหนึ่งปีนักษัตรนั่นเองนะคะ อ่ะเอาละค่ะนักเรียนเนี่ยเกิดปีนักษัตริย์อะไรกันบ้างคะถ้าเกิดไม่ทราบนะคะก็ลองไปถามคุณพ่อคุณแม่ดูเนาะ โอเคสำหรับในวันนี้นะคะเราก็ได้เรียนรู้การนับเวลาแบบไทยกันไปบ้างนะคะไปพอสมควรเลยแหละเนาะแล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะคะต่อนักเรียนให้นักเรียนเนี่ยมีความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์นะคะการนับเวลาแล้วก็สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะและสำหรับวันนี้ครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่กับคลิปต่อไปหน่วยที่หนึ่งนะเวลาและยุคสมัยทางประวัติศาสตร์เร็วๆนี้ค่ะทุกคนโอเคบ๊ายบายนะคะ